สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาข่าวจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์มานำเสนอครับ ฮุนมาเน็ตยันเสียเกาะกูดให้ไทยไม่เป็นความจริง อ้างอยู่ระหว่างเจรจาขอประชาชนเชื่อมั่นไม่ยอมเสียดินแดน สำนักข่าวกัมพูชาหลายแห่งรายงานว่า นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับข้อพิพาทชายแดนไทยเกาะกูดโดยระบุอย่างชัดเจนว่า รัฐบาลกัมพูชาจะไม่ประนีประนอมบูรณภาพแห่งดินแดนของราชอาณาจักร ผู้นำเขมรได้แสดงความเห็นดังกล่าวตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนโดยระบุว่าการเจรจาประเด็นเรื่องชายแดนต้องใช้เวลาและการเตรียมการอย่างรอบคอบ สิ่งนี้คือความรับผิดชอบของเรา และเราจะไม่สูญเสียดินแดนหรืออธิปไตยโปรดไว้ใจเราในเรื่องนี้ ผู้นำกัมพูชากล่าว ฮุนมาเน็ตกล่าวเสริมว่า รัฐบาลกัมพูชาใช้วิถีทางที่ผ่านการไตร่ตรองอย่างรอบคอบและมีวุฒิภาวะ ไม่ตอบสนองอย่างหุนหันพลันแล่น ปัญหาเกาะกูดต้องได้รับการแก้ไขอย่างมีวุฒิภาวะทางการเมืองและความรับผิดชอบ โดยให้ความสำคัญกับบูรณภาพแห่งดินแดนและอธิปไตยของชาติเป็นอย่างแรก ฮุนมาเน็ตกล่าว นายกรัฐมนตรีกัมพูชาชี้แจงว่าการเจรจาระหว่างกัมพูชาและไทย ยังคงดำเนินต่อไป และยังไม่บรรลุข้อตกลงใดๆ ดังนั้นการอ้างว่าเสียเกาะกูดให้ไทยนั้นไม่มีมูลความจริง และย้ำว่าการตอบสนองอย่างใจเย็นของรัฐบาลนั้นเป็นความตั้งใจ โดยมีเป้าหมายที่จะแก้ปัญหาผ่านช่องทางทางการทูตมากกว่าที่จะเพิ่มความตึงเครียด การคำนึงและคิดถึงผลประโยชน์ของชาติเป็นสิ่งสำคัญ แต่เราต้องเข้าใจว่าเมื่อใดควรดำเนินการและดำเนินการอย่างไร ฮุนมาเน็ตระบุ รัฐบาลกัมพูชาดำเนินการแก้ไขปัญหาชายแดนด้วยการใช้กลไกอย่างเป็นทางการ ไม่ใช่ผ่านแพลตฟอร์ม เฟซบุ๊ก หรือกลไกสื่อ ฮุนมาเน็ตกล่าวเสริม และว่ากลไกการแก้ไขอย่างเป็นทางการคือกลไกที่ตกลงกันโดยรัฐบาลกัมพูชาและไทย คือคณะกรรมการเขตแดนร่วม เจ บี ซี และคณะกรรมการเทคนิคร่วม เจ ที ซี ซึ่งคณะกรรมการเหล่านี้ทำหน้าที่เจรจาเรื่องการกำหนดเขตแดนทางบกและกำหนดเขตแดนทางทะเล ขณะนี้ชายแดนกัมพูชาไทยบรรลุข้อตกลงเพียงพรมแดนทางบกที่ครอบคลุมระยะทาง แปดร้อยห้า กิโลเมตร และหลักเขต เจ็ดสิบสาม หลัก รัฐบาลของทั้งสองประเทศบรรลุข้อตกลงไปแล้ว สี่สิบสอง หลัก ฮุนมาเนตกล่าว และว่าประเด็นเรื่องเกาะกูดยังอยู่ระหว่างเจรจา ยังไม่มีข้อตกลงใดๆ ดังนั้นเกาะนี้จึงยังไม่ถูกยกให้ใคร เขายอมรับว่ามีความคิดเห็นและคำวิจารณ์มากมายเกี่ยวกับปัญหาเกาะกูดจากไทย แต่เน้นย้ำว่ารัฐบาลจะไม่นำไฟเข้ามาในบ้านของตัวเอง ฮุนมาเนตเสริมว่ากัมพูชาและไทยได้เจรจากันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกี่ยวกับการกำหนดเขตแดน แต่การหารือเกี่ยวกับดินแดนทางบกและทางทะเลยังไม่เสร็จสิ้นและยังคงดำเนินการต่อไป ขณะเดียวกัน ฮุนเซน ประธานสภาสูงของกัมพูชา ได้วิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองฝ่ายค้านในต่างประเทศ ที่พยายามเปลี่ยนประเด็นเกาะกูดให้กลายเป็นความขัดแย้งชายแดนระหว่างกัมพูชาและไทย ผ่านการยุยงปลุกปั่นประชาชน แม้ว่าสองรัฐบาลจะร่วมมือกันแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธี ทั้งนี้อดีตผู้นำเขมรยังได้กล่าวย้อนถึงเรื่องการเจรจาร่วมกันกับพลเอกชาติชายชุนหวัน อดีตนายกรัฐมนตรีของไทย เรื่องการเจาะน้ำมันที่เกาะกูด แต่ไม่มีความคืบหน้าใดๆในแผนนี้ และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจ แต่ไม่มีการหารืออย่างละเอียดในช่วง ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา รัฐบาลทั้งสองประเทศกำลังเจรจากันอย่างสันติเกี่ยวกับปัญหาเกาะกูด แต่ในไทยกลุ่มหัวรุนแรงเรียกร้องให้รัฐบาลอ้างสิทธิ์เกาะกูดจากกัมพูชา ขณะที่กลุ่มฝ่ายค้านหัวรุนแรงของกัมพูชาในต่างประเทศ เรียกร้องให้ชาวกัมพูชาเข้าร่วมการชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลฟ้องศาลระหว่างประเทศเพื่อเรียกร้องเกาะกูดคืน ฮุนเซนกล่าว ฮุนเซนกล่าวว่าความพยายามของฝ่ายค้านในต่างประเทศครั้งนี้อาจส่งผลร้ายแรงต่อประเทศ ครั้งที่แล้วครั้งแล้วครั้งเล่าที่กลุ่มฝ่ายค้านกดดันประชาชนและขัดขวางไม่ให้พวกเขาอยู่กันอย่างสันติ โดยการปลุกระดมให้เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาล บางทีอาจถึงเวลาที่ต้องตราพวกเขาว่าเป็นผู้ก่อการร้าย เพราะพวกเขากำลังยุยงให้เกิดความขัดแย้งด้วยอาวุธระหว่างกัมพูชาและไทย อดีตผู้นำเขมรกล่าว นอกจากนี้ฮุนเซนยังเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาและชาวไทย เชื่อมั่นในรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายในการแก้ไขปัญหาเกาะกูดด้วยสันติวิธี และขอให้กองทัพบกและกองทัพเรือกัมพูชาไม่ระดมกำลังเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าว อดีตผู้นำเขมรเตือนว่า บาดแผลจากสงครามที่ปราสาทพระวิหาร ปราสาทตาเหมือน และปราสาทตากระใบ และความทุกข์ทรมานของประชาชนกัมพูชาและไทยจากการสูญเสียคนที่รักหรือได้รับบาดเจ็บจากสงครามเหล่านั้น ยังคงไม่สิ้นสุด การยุติข้อพิพาทและดำเนินต่อไปด้วยการเจรจา เรายังไม่ได้ใช้ความเป็นไปได้ทั้งหมดของการเจรจาทวิภาคี ฮุนเซนกล่าว Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ